ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ใบก็ไปร้านเพื่อนมานะคะเพื่อนเนาะร้านซึ่งเป็นร้านนวดอยู่ในเมืองนะคะเพื่อนเนาะก็ช่วงนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนฤดูกาลนะคะ ขึ้น spring season นะคะ ในวันที่หนึ่งนี้นะคะ วันที่หนึ่งกันยา ก็เปลี่ยนฤดูกาลแล้วนะคะเพื่อนเนาะเปลี่ยนฤดูกาลอากาศมันอุ่นขึ้นนะคะลูกค้าที่ ชอบนวดนะคะเพื่อนก็จะเริ่มมาเยอะนะคะเพื่อนเลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ร้านนวดนะคะ ขาดหมอมากมายนะคะเพื่อนเนาะถ้าใครอยากจะทำเนาะเพื่อนๆเฝ้าเดินทางเด้อพี่น้องเฝ้าดำเนินการนะคะเพื่อนทำวีซ่านักเรียนก็ได้นะคะเพื่อนวีซ่านักเรียนก็ยื่นได้นะ เพื่อนๆและทำงานนวดทำ multi job นะคะ unlimit นะคะ สำหรับวีซ่านักเรียนนะเพื่อนซึ่งวีซ่านักเรียนเป็นวีซ่าที่เปิดนะคะเพื่อนและก็สามารถที่จะ ผ่านง่ายนะคะเพื่อนลองทำดูเด้อพี่น้องค่าใช้จ่ายมันอาจจะแพงนะเพื่อนค่าใช้จ่ายมันอาจจะแพงแต่ว่าถ้าเราผ่านมาแล้วมันก็คุ้มนะสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานนะคะเพื่อนในต่างแดนนะคะ วีซ่านักเรียนนะคะเพื่อนเฝ้าเดินทางเด้อพี่น้องเฝ้า ดำเนินการเด้อ ซึ่งก็ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในเมืองนั้นเพื่อนงานนวดเป็นงานที่หาได้ง่ายมากนะเพราะว่าร้านไทยมันมีอยู่หลายหลายทุกที่นะคะหลายทั่วพื้นที่นะคะในต่างประเทศมีร้านนวดไทยมากมายนะคะเพื่อนและก็ขาดหมอนะคะเพื่อนก็เลยอยากจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนนะคะที่อยากจะทำงานนะคะเหตุงานในต่างประเทศมันรวยเร็วนะคะเพื่อนทำงานในประเทศออสเตรเลียเงินดีมากมายนะคะเพื่อนเฝ้าเฮดเดอร์พี่น้องพี่ใบนะถ้าพี่ใบมีอิสระที่จะทำนั่นเพื่อนพี่ใบทำแล้วและพี่ใบก็อาจจะได้เงินเยอะมากด้วยนะคะเพื่อนการทำงานในต่างประเทศได้เงินเยอะอีหลีเด้อพี่น้องถ้าคุณขยันนะคะเพื่อน เน้น ถ้าคุณขยันนะงานนวดเป็นงานที่หนักแต่เป็นงานที่อยู่ในร่มนะคะเพื่อนและก็ รายได้ก็ดีมากนะเพื่อนค่าชั่วโมงแพงนะคะเพื่อน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่เอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานกระตุ้นให้มีความกระตือรือร้นนะคะเพื่อนเพราะอยู่บ้านเฮามันแล้งนะเพื่อนอยู่บ้านเรามันลำบากนะคะเพื่อนมาหาทำงานต่างประเทศนะคะซึ่งงานต่างประเทศที่มาได้ง่ายก็คือจะต้องเป็นวีซ่าที่ถูกต้องก็คือวีซ่านักเรียนนะคะเพื่อนๆและก็ถ้าคุณไม่อยากทำวีซ่านักเรียนคุณก็มาวีซ่า partner นะคะเพื่อนแต่คุณจะต้องหา partner ให้ได้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย